20กว่าปีหนึ่งเนาะ
อืม บ่ทันได้หลายดอกซุมื้อนี้
ก็เลยลองเบิ่งห่านี่ล่ะสิ้นเดือนนี้ล่ะ ห่าเขาได้ เบิ่งว่าเขาสินั่นออกมาแบบใด ก็นั่งอยู่กับคอมแล้วก็ มันสิเพิ่นเปิด อั่น ร้านแหม ขายไวน์แหม ร้านบักใหญ่เดะฟ้า
ไม่คันไวน์นี่มันขวดละเป็นหมื่นพู้นเดะพี่อย่างต่ำนี่
ว้าย ก็แพงตั่วเนาะแม่น
หลักพันเดะ
แม่น ขวดละแพงก็ได้เคยได้ซิมนำเขาเดะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่า
มันเป็น
มันเอามาให้กินลองเบิ่ง
<chuckles> มันประโยชน์ได้อะไรอีกแล้วเด้
<chuckles> เออ ป๊าด ซั้นดอกกูบ่เคยกินเดะสูซั้นดอก
ที่เขาสินำเข้ามาจากต่างประเทศนะพี่หน่อย
แม่น ก็เลยซิมนำเขา ฮ้วย เคยได้กินแล้วตั่วนี่ซั้นดอก
อืม
เขา อู้ ร้านบักมันบักใหญ่เลยเดะ
อืมในตัวเมืองขอนแก่นได้บ่
แม่น อยู่ขอนแก่น อยู่แถวอิหยังน้อมันว่า มื้อนี้เขาจัดงานตั่ว จัดงานอยู่โรงงานนี่ล่ะ อยู่หม้องร้านเขานี่
จ้ะ
มันฟ้าวไปแต่มื้อเช้านี้ ผัวมันเป็นฝรั่ง ใจดีดี
ฝรั่งเขามาเฮ็ดธุรกิจในไทยหลาย
แม่น หลายค่ะ บัดนี้ อั่น แฟนมันนี่เป็นผู้จัดการไวน์เดะ <chuckles> เงินเดือนแสนกว่า
แปลว่าเป็นของฝรั่งหมายถึงว่าร้านเนี่ยเป็นของฝรั่ง
แม่น จ้ะแม่น
แต่เขาเจ้านำเข้ามาขายในไทย
แม่น แม่น
ฝรั่งเขาจ้างสูงอยู่แล้วแหละ
แม่น
ได้ฮอดค่าคอมมิชชันพู้นเดะพี่หน่อย
ได้ค่าคอมตั่วมันว่าอยู่
อืม
ได้ค่าคอมพร้อม
กินหรูอยู่แพงพู้นเดะ
อืม
คนไปเฮ็ดงานอยู่นำฝรั่งน้องหนูก็หัวแต่ออกแล้วไปเฮ็ดงานอยู่กับอั่น
แม่น ติ
น้องผู้อั่นลูกสาวของเอื้อยหนูเนี่ยผู้รู้จักกันนี่ล่ะ
อืม
ออกจากบริษัทไทยแล้วบัดนี้ไปสมัครงานอยู่บริษัทฝรั่งฝรั่งก็คือเป็นเมียที่เป็นคนไทยนี่แหละคือจั่งซี้ล่ะ
ติ อืม แม่นๆ นี่คือกัน
แล้วบัดนี้เขาค้าอาวุธสงครามพู้นน่ะค้าขายเฮลิคอปเตอร์ขายพวก
อืม อ๋อ
ปืนขายพวกอาวุธสงครามเอาเว้าตรงตรงพี่หน่อยขายแบบนั้นเลย
อืมๆ จ้า
บัดนี้ต้องเดินทางนะ
อ๋อ
แล้วเขามาเปิดบริษัทอยู่ในประเทศไทย
จ้า
นางก็ออก
ติ
เขาจะจบแหม20,000เขาเริ่มสตาร์ตให้27,000แหม
อันนี้สตาร์ตให้ว่า20,000อยู่เดะ
27,000
แต่ว่าคันเก่ง
แล้วก็ยังไม่รวมค่าคอมมิชชันยังไม่รวมอิหยังเดะพี่หน่อย
แม่นๆอืม
นางเลยลาออกแล้วก็มาอยู่บริษัทนี่แหละขายอันนี้แหละ
จ้า เออ
แต่ว่าเขาจบเอกภาษาอังกฤษคือกันธุรกิจระหว่างประเทศน่ะ
แม่น นี่ล่ะนั่นได้เปรียบเนาะ
ได้เปรียบเดะพี่หน่อย
อืม ได้เปรียบหมู่เขาเก่งภาษาเนาะ
เอ้ามันไปได้หลายหม้องแหมมันบ่คือ
แม่น
ลูกป้านี่เดเรียนออกแบบไปทุกหม้อง
ตันคือพวกหนู
อื
ค่ะ
ม
ไปก่อนที่เกิดโควิดกลับมาจากญี่ปุ่นอาทิตย์เดียว
ค่ะ
บริษัทส่งไปนะหน่อย
จ้า
ไปทุกประเทศแล้ว
อืม
ไปเกาหลีก็ไป
มันดีเห็นอั่น
ดีเนาะ